เอาละครับผมสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Honkaistarrail patch ใหม่ วันนี้ก็มีตัวละครใหม่มาอีกแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่ใน ห้องโดยสารของ ของรถไฟของเรานะฮะอันนี้ก็น่าจะมี quest ใหม่หัวสีส้มเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ตลาดแห่งอนาคตบทนำ แน่นอนครับผมวันนี้เรามีนี่เลยนะครับผม จิงลู่ ก็ แน่นอนครับผมไม่รู้ว่า เท่าที่ได้ยินมาก็เก่งแหละตอนนี้ผมมีใบมีบัตรอยู่ยี่สิบ มีเพชรอยู่ สี่พันห้าร้อย นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะไปหาเก็บตอนนี้เรายังไม่เปิด คลิปนี้นะครับเราก็จะไป เดินเล่นกับเนื้อหาใหม่กันก่อนสักเล็กน้อยนะครับผมก็มีสองเนื้อหาด้วยกันนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากหมดตู้ของ จิงลู่ไปแล้วเนี่ยน้องโทปาร์ตก็มาอีกนะครับผม ตังหมดกระเป๋ากันไปช่วงนี้เพราะงั้น คลิปนี้เราก็จะมาลองตัวละครกันก่อนนะครับว่า ตัวละครน่าใช้ขนาดไหน ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมยังไม่ได้ทดลองไม่ได้ test ไม่ได้อะไรเลย เราก็จะมา test ไปด้วยกันนะครับ อะไรเนี่ยรายละเอียดเมื่อทำการโจมตีจะได้รับหน่วยชาร์จพลังเมื่อสะสมหน่วยชาร์จพลังถึงจำนวนหนึ่งแล้วจะเสริมพลังให้แก่ตัวเองและเร่ง action ของตัวเองขึ้น แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเมื่ออยู่ในสถานะเสริมพลังจะใช้หน่วยชาร์จพลังเพื่อปล่อย skill อันทรงพลังได้ ไปลองกันเลย ลองตีธรรมดาโอ้โหกระตุกเป็นไง เสียงแบบ งั้นเดี๋ยวนะ นี่ได้ยินเสียงไหมเสียงฟัน ชิงแน่ เนี่ยแค่ตัวละครก็รู้แล้วว่ามันน่าเล่นขนาดไหนมาลอง โจมตีจุดอ่อนด้วยนะแพ้น้ำแข็ง ถึงลูกเป็นธาตุน้ำแข็งนะฮะ รายละเอียด บอก โจมตีปกติสร้าง damage น้ำแข็งเล็กน้อยแก่ศัตรูจำนวนหนึ่งตัว skill ต่อสู้สร้าง damage น้ำแข็งแก่ศัตรูจำนวนที่กำหนดหนึ่งตัวและก็ได้ synergy หนึ่งชั้นนะครับแล้วก็ท่าไม้ตายสร้าง damage น้ำแข็งอย่างรุนแรงแก่ฝ่ายศัตรูที่กำหนดหนึ่งตัว แล้วก็สร้าง damage น้ำแข็งแก่เป้าหมายที่อยู่ใกล้เคียง อ่าแล้วก็ได้รับ buff อีกหนึ่งขั้นด้วยนะครับแล้วก็พรสวรรค์ก็คือ เมื่อมี synergy สองขั้นจะเข้าสู่สถานะ Special Turn อ๋อฮะ ทำให้เร่ง action ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มอัตรา critical ของตัวเองอีกทั้งได้รับ skill ต่อสู้แบบเสริมพลัง เมื่อปล่อยการโจมตีจะใช้ทำจะใช้ เอช พี ของเพื่อนร่วมทีมแล้วก็เพิ่ม Attack ของจิงลู่ ตามปริมาณ เอช พี ทั้งหมดที่ใช้ไป เมื่อจำนวนขั้นของ Synergy เท่ากับศูนย์จะออกจากสถานะ Spectral Termination มา skill เทคนิคนะสร้างพื้นน้ำแข็งขึ้นมารอบตัวโดยศัตรูก็จะติดสถานะแช่แข็งด้วย เมื่อเข้าสู่สถานะต่อสู้ในพื้นที่จะฟื้นฟูพลังงานแล้วก็ได้รับ Synergy หนึ่งชั้น อีกทั้งมีโอกาสอย่างมากที่ทำให้ศัตรูติดเป้าหมายสถานะน้ำแข็งแช่แข็ง อ่าฮะ
困りました。諸悪退散。
โดนตีก่อนเลย
千の珍奇をもって鼓舞を。一心同期。
เธอนิ่งมาก เธอนิ่งมาก เอ่อ ลอง skill ก่อนไหม skill เดี่ยวใช่ไหม ง้อ
おやすみ。
ตีเป็นคลื่น นี่มันเกสึกะเทนโช ดาบน้ำแข็ง ปั๊มระเบิดไป
引けば見逃そう。
แล้วก็ไหนนะ มันต้องเก็บขั้นก่อนใช่ไหม เก็บ skill อ๋อ
月光を剣とす。
นี่ไง โอ้โห ไง ลืมตาไง ลืมตาแล้วยังไง อ่า ก็คือจะได้ ถ้าลืมตา ถ้าถอดผ้า ถ้าถอดผ้าออกแล้วมันจะตี อ๋อ เป็นกลุ่ม skill กระจาย โอ้โห คือเท่แท้
お注射の時間よ。
ก็คือมันจะไม่สามารถตีธรรมดาได้ใช่ไหมเวลาลืมตาแล้วอ่ะ
和をもって尊しとなす。
お、喧嘩の爽快。
เออเนี่ย มันโจมตีธรรมดาไม่ได้เลย แล้วอันติล่ะ
この月下で
อือหือกระโดดม้วนตัว
すべてを照らさん。
โอ้โห นี่มันเกสึกะเทนโช โอ้ยเสียง เสียงโล่งเลย อือหือ
悪い子ね。おやすみ。
เท่แท้
ま、ほんの気持ちよ。気にしないで。
นี่มันตูมตาม
この体に治療はいらぬ。
客をもてなさないと。
ยังไงอ่ะ
諸悪退散。
บัฟมันฟันได้สามทีใช่ไหม อ๋อ แน่นอนครับผม ยังไงก็เปิด ดูจากลักษณะแล้วยังไงก็เปิดแหละเนี่ยดูทักษะสิ
情熱変身。
นี่ ดาบจันทราทะลวงสวรรค์ เฮ้ย แจม เฮ้ย
殺意か。
แจ่ม มีทักษะแจ่มทักษะแบบเอาไว้แบบ เดินฟาร์มแจ่มเลย ไม่ต้องตีครับผมวิ่งผ่านพอ ผมขาวครับผมผมขาวสวยอันดับหนึ่งอยู่แล้วยังไงก็ต้องเปิด แล้วก็ได้ข่าวมาตามลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงด้วยว่า skill เธอแรงโคตรๆนะฮะเพราะงั้นเปิดแน่นอนแน่นอน เวลาเข้าร่วมกิจกรรมก่อนดีกว่า หรือจะเปิดเลยดี เปิดเลยดีกว่าอย่าให้เสียเวลาครับผมเผื่อใครอยากจะดูแล้วก็เผื่อจะได้ มัน สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ อ้าวเพชรกูไม่พอ โอเคหลังจากที่เราไปลองตัวละครมาแล้วนะฮะวันนี้ตอนนี้เราก็จะมาเปิดกัน แล้วก็ไปหาเพชรมาเพิ่มเติมนะฮะตอนนี้ก็เป็น สี่พันเก้าร้อย แล้วเพราะฉะนั้น จะได้จากเพชรประมาณสามสิบได้ตั๋วอีกยี่สิบนะฮะก็ ไม่ถึงการันตีแต่ว่า คราวที่แล้วผมได้เจอผ่านไปแล้วเพราะงั้นถ้ามันออกทอง มันก็การันตีหน้าตู้นะครับหวังว่าอย่างนั้นนะ ไปลองกันครับผม สุดสวยของเรา เงียบเลยอ่ะ เงียบฉี่เลยอ่ะ ไปผ่านไปผ่านไปผ่านไป ได้ซัพพอร์ ได้ซัพพอร์มานะฮะ ไปครับต่อเนื่อง ไม่มา อ่า อืม จัดไปนะฮะ เอาวะอย่างน้อยก็ได้ ได้อีดิลอนมาอีกหนึ่งตัวนะครับผม ต่อเนื่องครับ ไม่แวววับเลยอ่ะ ทำไมมันเหงาอย่างนี้รอบเนี้ย ไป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  อย่างน้อยก็ได้เพล่าอ๋อมันอย่างอย่างอย่างเพล่ามันตู้หน้า ถ้าได้พีล่ามาก็น่าจะดีนะ จัดไปครับผมรอบที่สี่สิบ ก็ยังเฉยอยู่ ก็ยังเฉยอยู่ จะแก้มือแก้ จะแก้มือแก้ตัวจาก ผู้เขียนไม่ได้เลยเนี่ยผู้เขียนก็ไม่ได้มา มาเถอะนะมาเถอะ มาเถอะจริงหรือจริงหรือ มา เอาเป็นว่าก็ยังไม่มานะครับผม ก็ห้าสิบ ก็ต้องไปหาอีกประมาณ สิบ ประมาณสิบยี่สิบถ้าจะการันตีถ้าจะให้ออกการันตีนะก็ต้องหาได้มีเวลาอีกสิบห้าวัน
あ。
เออ ก็มีเวลาอีกสิบห้าวันนะฮะที่ตัวผมเองนั้นก็จะต้องไปหาให้ได้อีกประมาณยี่สิบห้าโลหรือมากกว่านั้นอาจจะสามสิบ เพื่อที่ได้การันตี แล้วมันเกลือขนาดนี้และตู้หน้าก็โทปาร์ตมา
うん。
ก็แสดงว่าถ้าผม ได้ ถ้าผมการันตีตู้นี้ จริงเหรอ โทปาร์ตผมก็อาจจะชวด เพราะดูจากดวงแล้วก็คงจะไม่ได้นอกจากจะเติมตังค์ โอเคครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ การเปิด
よし。
ตู้ใหม่ อย่ามายศไม่ต้องมายศมันไม่ได้อะไรมา ก็ไว้เจอกันแก้ตัวแล้วกันนะครับดูว่า ไม่แน่ว่าจะมาแก้ตัวหรือเปล่าด้วยนะ เพราะว่าตู้ต่อไปต่อจากจิงหลิวเนี่ยมันเป็นตู้โทปาสไงตู้โทปาสก็น่ารักอยากได้ก็มาลุ้นอีกทีแล้วกันว่ามันจะยังไงแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ ก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีไม่ต้องมาเกลืออย่างผมนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
うん。